ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองมอบนโยบายกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเมืองระยอง สั่งเดินหน้าปราบผู้ค้ายาเสพติดในพื้นที่ตั้งเป้าเป็นจังหวัดนำร่องในการแก้ไขปัญหายาเสพติด เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ห้องประชุมโรงเรียนมัธยมตากสินระยอง ตำบลเชิงเนิน อำเภอเมืองจังหวัดระยอง นายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง เป็นประธานประชุมมอบนโยบาย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน อำเภอเมืองระยองครั้งที่ เก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนายสุพจน์ต่ออาจหารปลัดจังหวัดระยอง นายกำธรเวหน นายอำเภอเมืองระยองนายกิตติเกียรติมนตรีรองนายกอบจระยอง นายสิริพันธ์ตรีไตรรัตนกูล ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเมืองระยองเข้าร่วมประชุม นายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองกล่าวว่านโยบายสำคัญของจังหวัดคือการเร่งปราบปรามผู้ค้ายาเสพติดและผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ ซึ่งทางจังหวัดจะได้จัดให้มีนโยบายกับทางฝ่ายปกครองอำเภอทั้ง แปด อำเภอ ให้รายงานยังกระทรวงมหาดไทยภายใน หก เดือน การแก้ไขปัญหายาเสพติดจะต้องเป็นรูปธรรม ซึ่งจังหวัดระยองได้ยกปัญหาดังกล่าวเป็นวาระของจังหวัด โดยตั้งเป้าจะเป็นจังหวัดนำร่องในการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเป็นระบบ นอกจากนี้ในที่ประชุมดังกล่าวนายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองยังได้นำกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่อำเภอเมืองระยองเข้าร่วมประชุมผ่านทีวีคอนเฟอเรนซ์สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินด้วยโดยมีนายสมศักดิ์สุวรรณสุจริตประธานผู้ตรวจการแผ่นดินเป็นประธานการประชุมทั้งนี้เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมของกำนันผู้ใหญ่บ้านที่มีบทบาทสำคัญใกล้ชิดพี่น้องประชาชนจึงได้มีการสร้างเครือข่ายธรรมาภิบาลรับเรื่องร้องเรียนเข้าร่วมมือดังกล่าวเพื่อสร้างความเป็นธรรมให้เกิดขึ้นกับประชาชนอย่างทั่วถึงและแนะนำช่องทางอำนวยความสะดวกร้องเรียนของพี่น้องประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมและได้รับความเดือดร้อนจากการละเมิดสิทธิการบริการจากหน่วยงานของรัฐและเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายตลอดจนได้ทราบถึงบทบาทหน้าที่ของสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินด้วย
ติดต่างๆจากหน่วยงานของรัฐและก็แนะนำช่องทางในการร้องเรียนนะครับให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมโดยเฉพาะท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านจะได้รับรู้มีความเข้าใจเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่อำนาจของผู้ตรวจรับทราบแนวทางในการดำเนินการร่วมกันเพื่อไปแก้ไขปัญหาให้ชาวบ้าน ซึ่งในนามและคณะเมตตาจังหวัดระยองเราเล็งเห็นความสำคัญและเลือกจังหวัดระยองในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้สำเร็จสมดังวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการขอขอบคุณและกราบสวัสดีครับ